สิทธิชัยแทงซ้ายมาเบลเจอหมัดฮุกและสับขาขึ้นไปครับของสิทธิชัยนะครับ แทงซ้ายไปครับสิทธิชัยโยนเข่าโยนเข่าลอยไปครับหมัดฮุกและสับขาหมัดซ้ายทิ่มครับหมัดซ้ายของสิทธิชัยนะครับแข้งซ้ายของสิทธิชัยครับหมัดซ้ายบวกกันไปครับหมัดแรกหมัดกันครับหมัดซ้ายของสิทธิชัยครับแต่แข้งซ้ายสูงครับสับขาของมาเบลสับคืนไปสิทธิชัยหมัดซ้ายทิ่มครับ หมัดซ้ายครับดูครับแข้งซ้ายสูงครับชวนบวกชวนแรกหมัดซ้ายทิ่มครับแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องครับจะปะทะอับดุลลามาเบลนะครับชกในศึกนูอิดเดส เค วัน แชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบสี่ครับเป็นมวยรอบทัวร์นาเมนต์สี่คนครับชกวันเดียวจบนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าผ่านรอบแรกรอบนี้ไปได้ครับสิทธิชัยจะเข้าชิงภายในวันเดียวกันนะครับ มาดูในยกที่หนึ่งครับชกกันในกติกา เค วัน ครับ ในพิกัดเจ็ดสิบกิโลกรัมครับ วันที่ปะทะกันก็ยี่สิบสองพฤศจิกาปีห้าเจ็ดครับ ในขณะนั้นสิทธิชัยวัยยี่สิบสามปีครับส่วนมาเบลวัยสามสิบเอ็ดปีนะครับ นักชกแคมารูนฝรั่งเศสรายนี้ไม่ธรรมดามาดูในยกที่หนึ่งครับสับขาไปครับสิทธิชัย แข้งขวาหน้าครับซ้ายเจอซ้ายมวยคู่นี้ ขยับขยับเข้าไปครับกระแทกแยบไปครับสิทธิชัย ปาดหัวตัวเท่านะครับสิทธิชัยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ครับมาเบลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับ เบียดเบียด สับขามาเบลครับ แต่ของเขานี่ยังหนาครับนักชกเชื้อสายฝรั่งเศสแคมารูนครับหมัดของสิทธิชัยครับ มาเบลยังไงครับ ส่วนสิทธิชัยก็จากจังหวัดบุรีรัมย์ครับเมืองมวยครับ พยายามต่อยหมัดครับมาเบลหมัดของมาเบลไม่ธรรมดานะครับน็อกนักชกไทยมาหลายรายครับ ชื่อชั้นการผ่านมวยครับไม่เป็นรองสิทธิชัยเลยครับมาเบลโดนแข้งซ้ายของสิทธิชัยไปทีนึงครับ เบียดเข้าหากระแทกแยบไปครับหมัดซ้ายของสิทธิชัยครับ ขยับขยับสับขาของมาเบลครับ สิทธิชัยแทงซ้ายได้สวยครับสิทธิชัยในขณะนั้นครับฟอร์มก็กำลังสดแรงมากนะครับ ชนะมาสิบเอ็ดไฟต์รวดครับแข้งขวาของมาเบลครับ เบียดเข้าหาสิทธิชัย สิทธิชัยยังไงครับหมัดฮุกและสับขาขึ้นไปครับเบียดเข้าหา หมัดและเข่าของมาเบลครับ มาเบลนี่ชื่อชั้นการผ่านมวยสุดยอดนะครับเคยน็อกนักชกไทยมาหลายรายครับไม่ว่าจะเป็นน็อกขาวผ่องเล็กลูกสุรธรรมครับไอแมงมุมดำยอดมวยปีสามแปดก็น็อกมาแล้วครับน็อกลุงลาวีสิทธิ์สองพี่น้องครับ ขยับเข้าหาสิทธิชัยแข้งซ้ายของสิทธิชัยครับ น็อกเต็งหนึ่งสิทธิเจสายลุงก็เคยน็อกมาแล้วนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นนฤพลแฟร์เทคก็โดนน็อกมาแล้วครับมาเบลคนนี้น็อกมาหมดนะครับพลังกำปั้นนี่หนักครับแทงเข่าซ้ายไปครับสิทธิชัย เบียดเข้าหาขยับเข้าไปครับ ขยับขยับเขี่ยขาไม่โดนครับสิทธิชัยมาเบลยังไงครับ แต่ชั่วโมงนั้นครับมาเบลก็โรยลาลงมาบ้างครับวัยสามสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ เบียดเข้าหาเป็นช่วงปลายอาชีพของมาเบลครับ ถีบซ้ายไปที่ลำตัวครับเจอถีบยันคืนไปของสิทธิชัยครับ เบียดเข้าหาขยับเข้าไปลงลำตัวคืนไปครับ ล้วงคืนไปหนักๆเลยนะครับสิทธิชัย เบียดเข้าหากระแทกแยบของมาเบลครับ ขยับเข้าไปสับขามาเบลเจอหมัดฮุกและสับขาขึ้นไปครับของสิทธิชัยนะครับ แทงซ้ายไปครับสิทธิชัยโยนเข่าซ้ายได้สวยครับ เบียดเข้าหาแข้งซ้ายของมาเบลครับ สิทธิชัยสับขาขึ้นไปแล้วหมัดฮุกซ้ายครับ เบียดเข้าหา ขยับเข้าไปครับชวนบวกชวนแรกหมัดซ้ายที่มาล่วงลงไปครับเจอหมัดซ้ายของสิทธิชัยนะครับ กรรมการยังไงครับนับไม่นับครับยังไม่นับครับชกกันที่มาร์เซย์ประเทศฝรั่งเศสนะครับเป็นถิ่นของมาเบลครับแข้งซ้ายวางครับมาเบล สับขาของมาเบลครับสิทธิชัยหมัดฮุกและสับขาหมัดซ้ายทิ่มครับ แทงเขาขวาเพราะฉะนั้นครับทำได้ต้องทำให้ขาดนะครับเพราะว่าเจอนักชกเจ้าถิ่นครับลงลำตัวของสิทธิชัยครับพยายามลงลำตัวขึ้นมาครับมาเบล กระแทกแยบของสิทธิชัยครับแข้งขวาหน้าของมาเบลครับ แล้วดูลูกนี้ครับสวยงามครับไม่ตามน้ำครับสิทธิชัย ยังไงครับเตือนเรื่องอะไรอีกครับถีบยันครับสิทธิชัยขยับเข้าหาแข้งซ้ายวางครับ ก็หมดยกแรกนะครับ ชั่วโมงนั้นของสิทธิชัยนะครับเป็นช่วงแรกๆนะครับที่หันเหมาชกคิกบ็อกซิ่งอย่างเต็มตัวครับ ก่อนหน้านี้ก็มีเดินสายชกต่างประเทศมาบ้างครับแต่ว่าเป็นมวยไทยสามยกซะส่วนใหญ่ครับเบียดเข้าหามาซ้ายที่ของสิทธิชัยยังไม่โดนครับพุกขวาไปครับสิทธิชัยแข้งขวาหน้าของมาเบลไม่โดนครับสิทธิชัยถีบหลุดไปครับ มาเบลนี่หัดมวยไทยตั้งแต่อายุสิบห้า สิบหกนะครับเป็นแฟนตัวยงของบรูซลีครับ เบียดเข้าหาแข้งซ้ายของสิทธิชัยครับยังค่อมไปนิดนึงครับสับขาขึ้นมามาเบล เบียดเข้าหามาทุกซ้ายของสิทธิชัยมาซ้ายที่ มาเบลยังไงเจอเข่าซ้ายของสิทธิชัยครับ ลูกแทงแบบไม่จับของสิทธิชัยนี่ล่วงมาหลายรายแล้วครับเบียดเข้าหาสิทธิชัย พยายามล้วงลำตัวมาครับมาเบลเจอสับขาของสิทธิชัยครับแข้งซ้ายวางครับ เบียดเข้าหามาซ้ายทิ่มครับของสิทธิชัยครับ แข้งซ้ายครับแข้งนี้สวยครับพยายามคืนซ้ายมาเหมือนกันครับมาเบล เบียดเข้าหาครับ มาเบลนี่หมัดซ้ายของสิทธิชัยครับ หมัดนี้ครับแต่ตั้งแขนแทงซ้ายครับ มีนิ่งมีชะงักไปเลยนะครับโดนเข่าสิทธิชัยครับ ก็หมดยกที่สองครับ ยกนี้เป็นยกไฮไลท์นะครับมาดูกันต่อยกสุดท้ายครับ ต้นแบบของมาเบลก็พวกโจเปอร์ซีครับแดนนี่บิลลามอนแดกเกอร์ครับโตทันได้ดูนะครับสำหรับมาเบลครับแข้งซ้ายวางสิทธิชัยครับแข้งขวาขึ้นมามาเบล ถีบหลุดไปครับสิทธิชัยกระแทกแยบครับยามต่อยหมัดซ้ายมาครับมาเบล เบียดเข้าหากระแทกแยบครับเจอแข้งซ้ายของสิทธิชัยครับ แข้งซ้ายไปครับสิทธิชัย ไฟก่อนหน้าของมาเบลนะครับเพิ่งไปแพ้กับชิงกิตอาราซอฟครับในมวยรอบ เอ วัน ครับ แข้งซ้ายของสิทธิชัยครับส่วนฟอร์มหลังของสิทธิชัยครับหมัดซ้ายทิ่มไปครับสิทธิชัยหมัดซ้ายครับ หมัดขวาไม่โดนครับสิทธิชัยมาเบลพยายามบวกหมัดด้วยสิทธิชัยก็แลกด้วยครับและแทงเข่าไปครับสิทธิชัยหมัดซ้ายทิ่มครับ แข้งขวามาครับมาเบลแข้งซ้ายหลุดไปครับแข้งซ้ายเต็มลำตัวครับแข้งนี้ครับ ยังไงครับหมัดมาไม่โดนเจอเข่าของสิทธิชัยครับ ส่วนฟอร์มหลังของสิทธิชัยครับเพิ่งคว้าแชมป์ลุมพินีมานะครับโดยการชนะน็อกซอกเก้าเพชรยินดีครับ หรือมารวยสิทธิ์เจปอนครับหมัดและแทงเข่าไปครับสิทธิชัย ยังไงครับพยายามอัปเปอร์คัตมาไม่โดนครับมาเบล สับขาของมาเบลสับคืนไปสิทธิชัยหมัดซ้ายทิ่มครับ หมัดซ้ายครับหืมดูครับแข้งซ้ายสูงครับเตะไปที่ก้านคอครับหมัดซ้ายครับยังไม่ลงครับมาเบล มาเบลนี่เป็นนักชกที่ไม่มีคอครับ ไม่ลงง่ายๆนะครับมาเบลยังไงครับจังหวะนี้เบียดเข้าหาหมัดซ้ายทิ่มครับและแข้งซ้ายตามครับของสิทธิชัยครับมาแล้วฉายซ้ายทั้งแถบนะครับหมัดซ้ายเข่าซ้ายแข้งซ้ายครับ พยายามกระแทกแยบมาครับมาเบลบวกหมัดซ้ายไปครับสิทธิชัยเบียดเข้าหาหมัดซ้ายครับหลุดไปครับจังหวะนี้เจอเข่าของมาเบลครับเข่าไหนอย่างไรครับ มาเบลนี่เคยชนะคะแนนศักดิ์มงคลสิทธิ์ชูโชคมาด้วยครับสายหน้ายกนะครับ เคยผ่านมวยรุ่นเก่ามาด้วยครับหมัดซ้ายของสิทธิชัยครับเข้าในยังไงครับเหน็บเข่าไปครับมาเบล ไม่หนำซ้ำครับเคยปะทะพวกเข้มศิษย์สองพี่น้องครับบัวขาวปอประมุกนะครับสุดสาครสอกินมีครับสายโยกพวกนี้นะครับแข้งซ้ายของสิทธิชัยครับหมัดซ้ายบวกกันไปครับหมัดแรกหมัดกันครับหมัดซ้ายของสิทธิชัยครับแต่แข้งซ้ายสูงครับ ยังไม่ลงครับมาเบลเจอหมัดของสิทธิชัยนะครับ เข้าในกดแขนนะครับและดันไปครับ ก็ผ่านมวยแถวหน้ามาทั้งนั้นครับสำหรับมาเบลครับแข้งซ้ายของสิทธิชัยครับหมัดซ้ายทิ่มครับ ยังไงครับ ตั้งแขนดันออกไปครับ แม้แต่จอร์จิโอเปโตรเซียนก็ปะทะมาแล้วครับโยนเข่าลอยไปครับของสิทธิชัยครับแข้งซ้ายวางตามครับพยายามต่อยหมัดมาครับมาเบลสิทธิชัยโผล่เข้ากอดครับ กระดูกการผ่านมวยของมาเบลนี่ร่วมๆร้อยไฟครับร้อยยี่สิบไฟครับเจอหมัดซ้ายของสิทธิชัยครับ ชาวต่างชาติที่มีการ turn pro ร้อยยี่สิบกว่าไฟถือว่าไม่ธรรมดานะครับ นับเฉพาะแบบ turn pro ครับชนะได้ถึงแปดสิบแปดครั้งครับสำหรับมาเบลนะครับ เข้าในกรรมการแยกก่อนครับก็เป็นดีกรีแชมป์โลกมากมายครับ หมดยกครับเดี๋ยวมารอดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับใครจะผ่านเข้าไปในรอบชิงนะครับ มาเบลนี่ก็เป็นดีกรีแชมป์โลกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์โลก ดับเบิลยู พี เอ็ม เอฟ ครับสหพันธ์มวยไทยอาชีพครับแชมป์นูอิดเดสนะครับแชมป์ ที เค โอ ทู World Max ครับแชมป์โลก ดับเบิลยู เค โอ นะครับแชมป์โลกมวยไทย ดับเบิลยู เอฟ ซี ครับ แชมป์คิกบ็อกซิ่งคอนติเนนทัล ดับเบิลยู พี เค ซี ครับ ส่วนสิทธิชัยก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับดีกรีแชมป์โลกบานเบอร์ครับ ตอนหลังมาคว้าแชมป์กอรี่ทัวร์นาเมนต์ได้ครับแล้วก็แชมป์กอรี่นะครับแชมป์คุนหลุนไฟครับแชมป์ฟุกเทียนแชมป์เยอะแยะมากมายครับสำหรับสิทธิชัยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานครับนักชกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเจ็ดสิบกิโลกรัมครับสมัยที่เขา peak ๆนะครับสำหรับสิทธิชัยครับ เป็นสิทธิชัยที่คว้าชัยไปได้ครับแล้วก็ชนะติดต่อกันสิบสองไฟต์ติดครับ สิทธิชัยก็ผ่านเข้าไปในรอบชิงครับและปีนั้นครับก็เป็นสิทธิชัยครับที่คว้าแชมป์โลก เอ็น ดี ซี ไปได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ